ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถบ้านเจ้าของขายเองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะทุกท่านแจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม ตัวรถเดิมๆไม่มีชนค่ะ สีมีทำมาบ้างบางชิ้นนะคะ ชิ้นไหนไม่สวยเจ้าของก็รีบไปเก็บงานค่ะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ สภาพจึงวิ้งแบบนี้เลยนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะทุกท่านประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นอีโคคาร์ที่ตัวเล็กและประหยัดสุดๆเลยค่ะ ประหยัดทุกการเดินทางนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ คันเล็กแต่ภายในนั่งสบายนะคะ นั่งแล้วกว้างๆค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เคยแก๊สแต่ได้ถอดออกไปนานแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยนะคะ สามารถนำไปใช้กันยาวๆได้แบบสบายใจ ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารมีครบ กุญแจสองดอกค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับได้พิกัดที่เกษตรนวมินทร์นวลจันทร์นะคะ โทรคุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ จะได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารต่างๆให้ชัดเจนนะคะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชมเท่านั้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ผู้ขาย แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อกันโดยตรงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายค่ะ สำหรับในคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ